ริโอ เฟอร์ดินานด์ ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กล่าวชื่นชมเลอันโดร ทรอสซาร์ว่า เป็นดีลที่ยอดเยี่ยมที่สุดของอาร์เซน่อล แข้งชาวเบลเยียม ย้ายจากไบรตันมายังเอมิเรตส์สเตเดียม ด้วยค่าตัว 27 ล้านปอนด์ หลังอาร์เซน่อลพลาดเป้าหมายหลักอย่าง มีไคโล มูดริก ทว่าทรอสซาร์ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยยิงไป 1 ประตู และแอสซิสต์อีก 5 ครั้งใน 10 นัดที่ลงสนาม โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เขาทำคนเดียว 3 แอสซิสต์เกมที่พบกับฟูแล่ม เฟอร์ดินานด์กล่าวชื่นชมผลงานของทรอสซาร์ พร้อมยกให้แข้งวัย 28 ปีเป็นสุดยอดดีลของปืนใหญ่อาร์เซน่อล ผมคิดว่าทรอสซาร์คือดีลชั้นยอด เขากล่าวผ่านวิบีวิทไฟ เราอาจพูดถึงหลายดีลในซีซั่นนี้ แต่ผมมองว่าเขาคือดีลที่เติมขุมกำลังเชิงลึกในพื้นที่เหล่านั้น บริเวณริมเส้น และในแดนหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่อาร์เซน่อลต้องการ คุณยังมี มาร์ติเนลลี่ และซาก้า ที่สร้างปาฏิหาริย์มาได้ตลอดทั้งซีซั่น แต่ใครจะลงมาสร้างความแตกต่าง หากหนึ่งในพวกเขาได้รับบาดเจ็บ 3 แอสซิสต์ในครึ่งเวลาเดียว เขาสุดยอดมาก มีเพียงซาก้า และเดอบรอยที่ทำแอสซิสต์ได้มากกว่าเขาในซีซั่นนี้ เขาคือหนึ่งในนักเตะไบรตันที่ผมเซอร์ไพรส์ที่ไม่ได้ย้ายออกมาเร็วกว่านี้ เพราะทุกครั้งที่ผมได้ดู เขาก็ทำอะไรบางอย่างได้ตลอด เราเพิ่งพูดถึงนักเตะริมเส้นที่ไม่กล้าเสี่ยง แต่เขาคนนี้พร้อมเสี่ยงเขาจะลองแล้วลองอีก เขาจะเล่นจังหวะ 1-2 ได้ดี เขาจะเลี้ยงบอล และเขามองเห็นช่องส่งบอลได้อย่างที่ได้ทำให้เห็นมาแล้ว เขาทำทุกอย่าง และอาจมากกว่าที่อาร์เตต้าต้องการตอนเซ็นเขาเข้ามา ช่วงกลางซีซั่นด้วยซ้ำไป เขาสร้างอิมแพคได้เยอะมาก แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ